โอ้โห เธอ เจ๊เห็นคลิปหน้าด่านอรัญประเทศที่คุณพี่ส่งมาแล้วเจ๊ถึงกับต้องร้อง ว้าย ดังๆเลยค่ะ ภาพคนเขมรทยอยลากกระเป๋ากลับบ้านกันโกลาหล ช่วงปิดด่านใหม่ๆ คือตอนนั้นจำได้ไหมคะ ผู้นำเขาคุยใหญ่คุยโตมาก บอกว่าปิดด่านไปเลยร้อยปีห้าร้อยปี กัมพูชาก็อยู่ได้ ไม่ล่มสลาย ไม่ต้องง้อไทย แถมยังป่าวประกาศหลอกชาวบ้านให้นับล้านคนเดินทางกลับประเทศ อ้างว่ามีงานรองรับแน่นอน มีเงินให้ใช้ฉ่ำๆ ไม่ต้องมาง้อค่าแรงในไทย เอะเจ๊ก็เกือบเชื่อนะตอนนั้น คิดว่าเขาจะรวยฟ้าผ่า แต่คุณพี่ดูภาพตอนนี้สิคะ ภาพการคล้องโซ่ปิดด่านที่เคยดูเท่ๆวันนั้น วันนี้มันกลายเป็นกรงขังความหิวโหยไปแล้วค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะพอเขากลับไปถึงบ้านจริงๆ ความจริงมันปรากฏจ้า งานที่โม้ไว้ว่ามีน่ะ ไม่มี บางคนโดนหลอกไปแบกอิฐผสมปูน ได้ค่าแรงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาท แถมโดนโกงอีก สุดท้ายเงินเก็บที่สะสมมาจากไทยก็หมดเกลี้ยง อดอยากจนต้องนอนร้องไห้กอดเข่าอยู่ที่บ้านตัวเอง นี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่า โดนแกงหม้อใหญ่ระดับประเทศของจริง แล้วคุณพี่ดูคลิปชุดที่สองที่ทหารไทยจับแรงงานเขมรได้กลางไร่อ้อยสิคะ นี่คือผลลัพธ์ของคำว่าปิดด่าน ห้าร้อย ปีไงคะ พออยู่ที่บ้านไม่มีกิน รัฐบาลก็ไม่เหลียวแล ชาวบ้านเขาก็ต้องดิ้นรนหนีตายกลับเข้าไทยสิคะคุณพี่ เจ๊เห็นแล้วจุกอกนะ บางกลุ่มซุกมาในรถหกล้อที่เอาฟองน้ำมาทับพรางตัวไว้ บางคนเดินเท้าเลาะป่าอ้อยตามช่องทางธรรมชาติกันทั้งคืน จนอิดโรย หิวโซ พวกเขาเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังทั้งน้ำตาเลยนะว่า ที่ลอบเข้าไทยเนี่ย เพราะไม่มีรายได้ดำรงชีพในบ้านเกิด ยอมเสียค่าหัวให้นายหน้าขูดเลือดขูดเนื้อคนละ เจ็ดพัน แปดพัน บาท เพื่อจะมาหางานรับจ้างซักรองเท้าที่ตลาดโรงเกลือก็ยังดี คิดดูสิคะคุณพี่ จากที่เคยคุยโวว่าไม่ง้อไทย แต่ตอนนี้ยอมจ่ายเงินก้อนสุดท้ายมุดไร่อ้อยเข้ามา เพื่อขอแค่มีงานทำ ทหารไทยเราก็ใจดีนะ จับได้ก็ดูแลตามหลักมนุษยธรรมก่อนส่งกลับ แต่เจ๊ก็อดถามไม่ได้จริงๆว่า ไอ้ที่เคยบอกว่าปิดด่านแล้วรอดน่ะ ใครรอดคะ ผู้นำรอด แต่ประชาชนอดตายจ้ะแม่ หลังจากที่ฝั่งนู้นเคยยื่นคำขาดว่าไทยต้องเปิดด่านฝ่ายเดียวเท่านั้น ห้ามมีเงื่อนไข blah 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 วันนี้ฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบัน ต้องออกมาแถลงการพิเศษวอนขอความเห็นใจแล้วค่ะ เขาเริ่มขอบคุณมิตรประเทศที่ยื่นมือมาช่วย และสื่อสารถึงความยากลำบากของประเทศ ถึงขนาดมีข่าวว่าเริ่มขอร้องให้ไทยกลับมาเปิดด่านเพื่อฟื้นฟูผลกระทบ ว้าย วันก่อนยังปากแข็งอยู่เลย วันนี้มาอ้อนวอนซะแล้ว มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ต่อให้คุณจะคุยใหญ่ปิดประเทศกี่ร้อยปี แต่ถ้าประชาชนไม่มีข้าวตกถึงท้อง ผู้นำก็อยู่ไม่ได้ค่ะ สุดท้ายก็ต้องม้วนเสื่อกลับมาขอเจรจา ขอเปิดด่าน เพื่อให้คนของตัวเองได้กลับเข้ามาทำงานหาเงินในไทยเหมือนเดิม สรุปแล้วมหากาพย์ครั้งนี้ ใครที่เคยเชื่อคำหลอกลวงว่ากลับบ้านไปจะมีงานทำ ตอนนี้คงรู้ซึ้งแล้วนะคะ ว่าบ้านที่กลับไปแล้วอดตายมันหน้าตาเป็นยังไง เอาล่ะคุณพี่ คลิปนี้เจ๊ขยี้ให้จุกๆแบบนี้นะ ใครมีความเห็นยังไงกับพฤติกรรมผู้นำที่หลอกประชาชน หรืออยากสมน้ำหน้าใคร คอมเมนต์มาเลยค่ะ เจ๊รออ่านอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามตามกระแส podcast ไว้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ